ครับสวัสดีครับ FC ทุกทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มกันที่พาขึ้นมาติดตามตัวเลขแนวทางของปู่72เนาะครับเนาะเพิ่นนัดมามื้อนี้นะ วันที่13นี่เนาะครับเนาะ ครับ สรุปถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายเนาะครับ FC เนาะ ครับ เอาได้ตัวได้ไปเบิ่งนำกันครับ FC
เด็กที่นั่นไป
ครับกราบสมัตการอาจารย์
เจริญพรเจริญพร
ครับ
นี่ละลงเบิดแล้วมีแค่นี้นอกนั้นก็ไปจับเอาผู้มักก็
ตัวซุมนี้
นั่น
คือเก่าเนาะ
คือเก่าคือเก่าเด็กไหนคือเก่า ตอนนี้โค้งที่ท้ายนี่ให้แล้วเนี่ยนี่ตัวนี้ได้เนี่ย
เหลือเลข
นี่ลาง
3ตัว
แม่นตัวเน้นๆ นอกนั้นก็ ตาสมาเน้นๆมันบ่ค่อยออกที่นี่หรอกมันออกตัวแต่ตัวเขาบ่วงอะ
แม่น ตัวบ่คาดฝัน
<laughs>
<laughs> มี368 068นะ FC 360 361ก็ถือว่าเลข4ตัวเนาะ ครับ60 61 68 6 3ตัวตัวจัน
สามตัวถ้าเขาออกจากนี้
ครับ
คือเลข สูตรนี้ นี่มันเด่นนะเด่นอาจจะมาสองตัวหรือมาได้ทั้งสามตัวก็บอกว่าสูตรนี้
ครับ
เลขสูตรนี้เขาเลยจับอันกันไว้ถ้ามันบอกนั่น
ครับ
นี่เขาก็ออกจากนี้36ออกจากนี้นี่36เขาใช้ตัวนี้นี่36อันนี้68ออกจากนี้
ครับ
คือพยายามจับสามตัวให้มันได้ติดสองตัวในสามตัวนี้
ครับ
นั่นแหละ คือออกจากสูตรเขา
ตัวเลขสูตรก็คือเก่าเนาะครับอาจารย์
แม่นเดี๋ยวสูตรคือเก่ากับเขาก็จับออกจากสูตรนี้แล้วนี่
เลขสูตร ครับโอ้ ครับ
360 361นี่ก็368
ครับ
068ออกจากนี้วัดละ ก็เลขที่จับมันจับออกจากตารางน้อยละ ก็หาหมอ
แต่ว่าตัวนี้
คือเขาตัดหางให้
โอ้อาจารย์
ตัดหางออกจากนี้นั่น
ครับครับ
ตัดหางออกจากนี้
ตัดให้เรียบร้อย
68แม่นถ้าบ่นั่นคือถ้าพูดอยากเตรียมสูตรคือ38ก็ต้องเอาบ่ลงมันสิหลายคน
เบิ่ง FC ครับ คืองวดก่อนนั้นมัน เข้า2ตัวเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นเขาบนเขาล่าง
650เนาะงวดก่อนเนาะ
แม่น
โอ้เสียง เจ้าเฮ็ดงานนะครับ FC จะปลูกกระเบื้องวัดอยู่เสียงรบกวนจักหน่อย
ก่อสร้างนำ
เอา FC เบิ่งนะครับเด้อนี่นะตัวเลขอาจารย์ปู่72นะครับเนาะ ที่พ่อแต้มเคยเอาให้เบิ่งนะครับเนาะ
คือแต่นั่นครับจับเบิ่งเอานี่ผู้ใดเก่ง
ที่จริงเลขบ่หลายตัวดอกแต่ว่าอาจารย์เพิ่นตัดออกมาเนาะครับเนาะ
แม่นตัดออกให้
คั่วออกมาจากตัวนี้ ครับ นี่8 6 8 6 1 3 6 ที่เบิ่งนะครับเด้อเนอะ โค้งสุดท้ายแล้วเนาะอาจารย์เนาะ
งานเบิดแล้ว
เบิดแล้วบ่อาจารย์มี
มีแค่นี้ละ
แค่นี้เนาะ
น้องก็มีแต่ไปหาไว้แล้ว โทรก็โทรก็ว่ากันไหม
ครับ
จ้าจ้า
ซุ่มวงกลมเด่นให้บ่อาจารย์
เด่น
โอ้
เด่นนะ
18นี่กับ15บ่ครับ
เก่าละแม่น กลับไว้นำ
ครับกลับตัวพร้อมเนาะ
แม่นกลับตัวพร้อม
นี่เลข3ตัว368เนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
2ตัว ก็6836โอ้ครบ
คือเนี่ยถ้าบ่ได้นั่นก็คือ3ตัว วิ่งนั่นอาจจะมา2ตัวนี่บนนี่
ครับ
หรืออาจจะมาทั้ง3ก็ได้บอกว่าถูกนี่368เด่นเลยจับใส่กันเลยนะ ทั้งเด่นมา
ครับ
8กระเด็น6กระเด็น3กระเด็น เลยจับใส่กันเลย
เฮา836สิก็ได้เนาะอาจารย์
ได้คือจับหาเอานะ
ครับ
เพื่อนี่เฮาเพื่อมันนั่นมา2ตัวมันนี่เฮาหาตัวมาใส่นี่ออกจากนี้นี่นี่ก็6กับ8นี่
ครับ
เนี่ย
สรุปได้คือเด่น6เนาะอาจารย์เนาะ
งาน
เด่น6ครับ FC เบิ่งนะครับเด้อ
6กับ8
6กับ8
เด่นยังไว้6กับ8 6กับ8มันเป็นตัวเด่น
ครับ จดเลยครับ ที่แล้ว เอาแคปหน้าจอเบิ่งครับ FC
บอกนั่น
เบิ่งสูตรเพิ่นในที่เด้อเด้อที่พ่อแต้มเคยเว้าให้ฟังเนาะสูตรอาจารย์เพิ่นเก่งนะครับเนาะ มีเลข6ตัวหนึงครับอยู่หั่น56 38 01นี่ มักกะจัดในหั่นก็เลขก็ได้
จับดีได้บนล่าง
ครับ จับได้ทั้งบนทั้งล่างอาจารย์ละว่าอยู่นั่น แต่ว่าผมก็วิเคราะห์แล้วล่ะครับ FC อาจารย์จับคู่ไว้นี่ก็ถือว่า โอเคอยู่นะครับเนาะ เอาแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ FC ไว้เบิ่งเนาะครับเนาะเป็นแนวทางนำกันเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะครับเนาะ FC เนาะ ครับเลขอาจารย์ปู่72นี่ก็ถือว่า เขามาหลายงวดแล้วเนาะครับอาจารย์เนาะ
ปีนี้ละบ้านรถดอก
แต่ว่า แต่ปีใหม่มายังบ่หลุดจักงวด นะครับแต่ว่าเลข3ตัวนี่ล่ะเฮาก็ตัดเล่นแต่ว่าอาจารย์มันจับไปให้เบิดแล้วล่ะ เลข2ตัวถือว่าครบ ยัง60เนาะอาจารย์เนาะ
แม่นตัดเอาแล้วแต่นั้น
60 FC มักก็ ตัดซื้อเอาเนาะครับเนาะ ชุดนี้ชุดเต็มดิอาจารย์
แม่นชุดเต็มบนล่างคือประกอบอัน้กันแล้วจังสิมาแยกออกนะ
โอ ครับ ชุดเต็ม
รถส่งของเอา
เอาแคปหน้าจอให้เบิ่งนะครับ FC นี่ก็ชุดเต็มของอาจารย์นี่กันเนาะครับเนาะ มักตัวใดก็จัดเนาะครับเนาะ
38
38ก็มีบ่ครับอาจารย์โอ้ 38ตัวแดงๆนี่
แม่น 38 แม่น แม่นคือเขาจับชุดเต็มให้บนล่างอันนี้บนล่าง
ครับ ครับ
แต่ว่านี่ละ38นะ
ครับ เอาครับ FC อันนี้พ่อแต้มก็สิมาสรุปเนาะครับเนาะ โค้งสุดท้ายเนาะครับเนาะ ปู่72หรือว่าปู่บักแข้งใหญ่เนาะครับเนาะ ครับ FC เบิ่งไว้ได้ครับเด้อเด้อ มักกะจัดขัดกะผ่านเนาะ FC เนาะตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง พ่อแต้มก็เป็นสื่อกลางเนาะครับเนาะมาหา พ่อแต้มก็เขียน FC ก็ดีฮู้อยู่เนาะครับเนาะอันปู่72ฉายาบักแข้งใหญ่เนาะครับเนาะ ตั้งแต่ปีใหม่มาบ่พลาดจักงวดเลขเพิ่น ครับมื้อนี้พ่อแต้มก็ได้ขึ้นมาติดตามโค้งสุดท้าย เนาะครับเนาะเพิ่นก็เน้นให้นี่ล่ะ368 68เนาะครับ FC เนาะ ครับล่างมันก็มี08 18 15 16นะครับ มักกะจัดขัดกะพานครับ FC ครับ ครับแคปหน้าจอไว้เบิ่งนะครับเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มในเด้อครับ FC เนาะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวมีแนวทางดีๆอาจารย์เด็ดๆพ่อแต้มก็จะไปหา มาฝากมาตอน FC อีกเนาะครับเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ FC เนาะ ขอให้ทุก FC ทุกคนถูกหวยเลยเบื่อนะครับเด้อ ครับเนาะ16มีนา นี่เนาะครับเนาะถูกหวย รางวัลที่1กันเด้อครับเด้อ FC ครับเนาะ เอาท้ายนี้ ก็แต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ขอกราบสวัสดีครับ